สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมีแอปที่มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้ทำงาน กับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการนะครับอันนี้ก็ จะเจาะจงเฉพาะกลุ่มนิดหนึ่งนะครับ เพราะส่วนใหญ่นั้น ในวัยทำงานนั้น ส่วนใหญ่ที่เป็นบริษัทในรูปแบบห้างหุ้นส่วนหรือทั่วไปตอนนี้เขาก็จะมีการทำประกันสังคมไว้ทั้งมาตรา 40 มาตรา 39 นะครับ 38 บ้างนะครับ แล้วแต่ท่านอยู่ในบริษัทหรือว่าประกันตนเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ เราเข้าที่ Play Store นะครับ ก็เข้าที่ สำนักงานประกันสังคมครับก็โหลดจาก Play Store ได้นะครับสำนักงานประกันสังคม โหลดเข้ามาเก็บไว้ก็จะอยู่ที่พื้นที่ใช้พื้นที่ประมาณ 14 เมกะไบต์นะครับ ก็ถือว่า เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่เราจะ ดูข้อมูลข่าวสารและก็ ดูยอดการส่งเงินสมทบ รวมถึง การติดต่อประชาสัมพันธ์ต่างๆจากสำนักงานประกันสังคม ในแต่ละจังหวัดหรือทั่วประเทศไทยนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ โหลดลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดขึ้นเลยนะครับ เราลองเปิดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เขามีข่าวสารข้อมูลที่แน่นหนามากนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่าง ตอนนี้ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวผมกดเข้ามุมซ้ายด้านบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น Home นี่ก็คือ ส่วนตัวของเรานะครับข้อมูลข่าวสารส่วนตัวของเราแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าตรงนี้ได้นะครับอันนี้ผมก็ต้องเรียนให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่นิดหนึ่งนะครับ ว่าเราจะต้องเข้าในส่วนของ อันนี้ผมได้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะ ลำบากนิดนึงที่จะ ในส่วนที่เราจะเข้าไปงั้นผมเอางี้ดีกว่านะครับ เรามาออกก่อนดีกว่าเพื่อ จะได้ เข้าไปเห็นพร้อมกันนะครับผมออกมาก่อนนะครับ ในส่วนนี้ ผมจะออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมเข้าที่ประกันสังคม นะครับ แอปนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับท่านที่ทำประกันสังคม หลายรูปแบบนะครับที่สำคัญนะครับ ท่านจะต้อง เข้า อันนี้ ในเมื่อเราเข้าเสร็จเนี่ย มันจะเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยนะครับแต่ก็จะมี Member นะครับ Member ของเราก็คือเห็นไหมฮะ ID ของผู้ใช้นะครับอันนี้ผมก็ออกนิดนึงนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลส่วนตัวหลังจากที่เข้ามาเสร็จเขาก็จะมีข้อมูลให้ว่าให้เรากรอกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ กรอกรหัสเข้าไปนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสนะครับ แล้วเราก็จะทราบข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับในส่วนของ Member นะครับข้างล่างนะครับเห็นไหมฮะ ก็มีเงินชราภาพด้วยนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมต้องออกจากระบบนิดนึงก่อนนะครับ ผมออกจากระบบนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จะมีการ์ดนะครับข้อมูลการ์ดนี่ เห็นไหมฮะ ครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลปกติที่เราเข้าไปเราก็จะต้องกรอก เลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าเรากรอกเสร็จนะครับเราก็ต้องกรอกรหัสผ่านนะครับเห็นไหมฮะ กรอกรหัสผ่านเสร็จก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ เสร็จก็จบครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าสำหรับท่าน ที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับแล้วเขาก็จะแจ้งให้เราทราบเลยนะครับ อันนี้ผมแจ้งในการเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตามช้าๆนิดนึงนะครับคิดว่าคงไม่งงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีแมปพื้นที่ของสำนักงานประกันสังคมแต่ละจังหวัดแล้วก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ การประกันสังคมนะครับเห็นไหมฮะ เขาก็จะบอกของ ระบบขององค์กรว่าตอนนี้ จะเป็นก้าวเข้าสู่ AEC นะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ทันสมัยมากนะครับประกันสังคมตอนนี้ ในส่วนของ New ข่าวนี้ก็โอเคนะครับก็จะเป็นประชาสัมพันธ์ สามารถโหลดข่าวไฮไลท์ข่าวประชาสัมพันธ์อะไรได้นะครับเห็นไหมครับ ความก้าวหน้านี่ก็มากมายนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับอันนี้แล้วแต่ข่าวไหนข่าวไหนนะครับ เห็นไหมฮะ ยกตัวอย่างสักนิดนึงนะครับ ข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวเดินหน้าปฏิรูปกองทุนนะครับ ประกันสังคมสร้างเสถียรภาพ ให้กับ บำนาญชราภาพนะครับ ในส่วนที่ใครอยากสนใจที่จะดู ข้อมูลข่าวสารทั่วไปก็เข้ามาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมกลับหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวท่านเองนั้นท่านก็ดูในส่วนของ Home ได้เลยนะครับในส่วนของ Home นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารของตัวเองนะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะกดที่ถ้าเข้า Home เสร็จท่านก็จะตรวจที่ Member นะครับ Member ตรงนี้นะครับก็จะเจอ ครับ แล้วก็เข้าสู่ ระบบนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้ท่านเข้าเองนะครับก็ศึกษาไปนะครับไม่เป็นไรครับผมจะกลับมาในส่วนของ อื่นๆต่อไปครับก็ยังมีSSO TV นะครับที่เราอาจจะต้อง เข้าไปดูที่เป็นภาพ เขาเรียกว่าเป็นคลิปหรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะมีหลายส่วนนะครับมีหลายเรื่องนะครับอันนี้ก็ผมจะลองเข้าให้ท่านสักเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่เขาลงไว้หรือว่า มีรายละเอียดต่างๆนะครับตามที่เคยออกอากาศทางทีวีมามั่งนะครับอันนี้ก็ ยกตัวอย่าง สักตัวหนึ่งครับ ไขข้อข้องใจกรณีว่างงานนะครับผมเข้าตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้สำนักงานประกันสังคมนี้ก็ทันสมัยขึ้นนะครับก็มีแอปตัวนี้นะครับที่ ช่วยให้ท่าน ได้ทราบข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้ ท่านอยู่ ทำงานมาได้กี่ปีแล้วแล้วก็ อีกหน่อยท่านจะได้เงินบำเหน็จบำนาญอย่างไรนะครับก็ เข้าดูได้แล้วก็ยังมีกดเข้าไปดู ข้อมูลต่างๆของตัวเองได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังติดต่อประกันสังคมที่1506นะครับก็เบอร์โทรก็ยังอยู่ข้างในนี้อีกก็ถือว่า ในการที่เราทำงานให้กับบริษัทหรือว่าประกันตนเองนั้น ข้อมูลข่าวสารในแอปนี้ครบถ้วนกระบวนความจริงๆนะครับ อันนี้ผมก็เห็นประโยชน์ ที่จะ นำเสนอสู่เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้ทำงานนะครับในส่วนนี้นะครับ คลื่นอาจจะไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขนิดนึงนะครับ ก็แก้ไขในเครื่องนิดนึงนะครับคลื่นผมไม่ค่อยเสถียรนะครับ ผมก็จะมีวิธีแก้ไขขอเวลาสักครู่นะครับ สักประมาณ 1-2 นาทีนะครับ แก้ไขคลื่นให้เสถียรนิดนึงนะครับ ผมใช้เน็ต ไม่ค่อยแพงก็อาจจะคุณภาพก็ อาจจะการใช้งานอาจจะด้อยไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราก็มี การประหยัดบ้างนะครับนี้ก็พอใช้ได้แล้วครับแก้ไขมาเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมก็ปรับหน้าจอให้ มี ให้คุณภาพนี่ให้มันลื่นไหลนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเอา ความละเอียดเยอะแต่ว่าขอให้การ เสนอหรือว่าการ เดินเรื่องเดินเครื่อง ลื่นไหลนะครับ ตอนนี้
ก็จะไม่ได้ตังค่าคนที่ว่างงาน
อันนี้ชัดเจนสุดแล้ว
ผลกระทบจะชัดเจนค่ะ
คือไม่ได้ตังค์นี่แหละ
ครับเห็นไหมล่ะครับตอนนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารทาง ที่เขา ทำเป็นคลิปนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอให้เราได้ ดูกันทุกขั้นตอนนะครับทุกกรณีที่ มีข้อข้องใจในกรณีหลายๆกรณีอย่างกรณีนี้ก็เป็นกรณีว่างงานนะครับ ผมต้องถือโอกาสนี้ แจ้งกับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าแอป ของสำนักงานประกันสังคมนี้ก็จะมีประโยชน์ ที่ท่านโหลดเข้าไว้แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของท่านที่อยากจะทราบว่า ท่านได้ ทำงานมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้ว และก็ท่านจะได้บำเหน็จบำนาญหรือว่าท่านขาดส่งประกันสังคมขัดข้องติดขัดตรงไหนนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องติดตัว ของท่าน ไปในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ขอฝากแอปนี้ไว้กับ ทุกท่าน ถ้ามีประโยชน์ก็ ช่วย ได้เก็บไว้นะครับ แล้วก็ผมก็ หวังว่าท่านก็คงทำงานอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วมาเจ็บป่วยวันที่ 13 เมษายน